โอ้ อันนี้เป็น ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาบ้าน แถวบ้านม่วงสุมแต่อันนี้หัวบ้านอย่าง เขาเป็นเขียวกำลังออกมากนะครับเข้าตอนนี้ เข้าออกมากแล้ว ข้างๆที่เป็นคลองนะครับ เพิ่นมีน้ำเนาะเพิ่นเลยเฮ็ดนาได้ บางมองเข้าอยากออกเหลืองๆแล้ว อันนี้ซอยเป็นซอยตรงข้ามพระธาตุเมืองเก่านะครับเข้ามาเป็นซอยตรงข้ามเลย อืม อันนี้จักน้ำมาแต่ใส่เนาะ น้ำเต็มคลองเลย อากาศอบอ้าวนะครับ ใครแต่ขับรถแล้วอากาศมันบ่ร้อนปานใด ว่า มีรถสวนมาแล้วพี่น้อง บ่เคยไปแต่กะเลาะนะครับ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเรื่อยๆก่อน สุดแล้วหรือเปล่า โอ้ยังบ่สุดเนาะ ทางบ่เคยไปก็ไปเนาะ <laughs> อันนี้อากาศ จากเป็นทุ่งนานะครับเป็นป่าแล้วตอนนี้ ลองเสี่ยงเข้าไปเบิ่งว่าเขาสิเจออย่างระหว่างทางบ่ อันนี้ฝนตกนะครับ น้ำก็เลยมีแน่เป็นบางจุดไป สิมีทางออกจะบ่เนาะ โอ้ แบบนี้กลับนะครับเบิ่งผมมีทางออกแล้ว ตอนนี้แยกออกมาอีกเส้นหนึ่งแล้วนะครับ มีคลองคือกันตอนนี้ บ่ฮู้ว่าสิไปซอดไสอีกนะครับ หาทางออกโอ้เจอทางออกแล้ว เฮ็ดหยังเนาะกินมะม่วงโอ้คุณน่ะ <laughs> น้องกินมะม่วงอยู่ โอ้ เจอทางออกแล้ว โอเค เส้นนี้ไปพระธาตุเมืองเก่านะครับ อันนี้เป็นทุ่งนาริมโขง เถียงนา ฝั่งนี้เป็นน้ำโขงนะครับเดี๋ยวป้าบังอยู่ เข้ามาริมโขงและอากาศยากเย็นๆแน่นะครับอาจจะเป็นน้ำ อยู่ไกลน้ำเนาะ พอเบิ่งนี่ก็จะเอารถขึ้นทั้งเทิงนะครับ เอารถหามขึ้นเลย โอ้ถนนเส้นนี้ใกล้เสร็จแล้วแล้ว มารอบก่อนนะครับทางนี้ยังบ่แล้วอยู่กระเจ้าอ่อนกำลังเพชร เป็นป่านะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้สงกรานต์แล้วเนาะ ทางพี่น้องทางสปป.ลาวที่อยู่ฝั่งไทยเพื่อเห็นขึ้นรถกลับบ้านก็เริ่มหลายแล้วนะครับตรงนี้ แต่ผมนะครับผมอาที่อยู่ลาวเล่นสงกรานต์อยู่ลาวนะครับเบิ่งก่อนนะ ลองเบิ่งสถานการณ์ก่อนว่าจะเล่นอยู่ลาวเล่นอยู่สกลนครอยู่บ้านนะครับ